สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มาเจอเจอกับคุณครูตองอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ที่คุณครูตองจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ในเรื่องของหินในธรรมชาตินะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในกิจกรรมที่ แปดจุดสอง นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมต่อในตอนที่สอง ลักษณะเฉพาะของหิน และก็ความแข็งของหินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ กิจกรรมตอนที่สองนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราจะมาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ คำถามมีอยู่ว่า เมื่อใช้หินสองก้อนขูดกัน นักเรียนคิดว่าหินที่แข็งกว่า หรือหินที่อ่อนกว่าจะเป็นรอยคะ คำตอบก็คือ หินที่อ่อนกว่าจะเป็นรอยค่ะ เมื่อเรานำก้อนหินสองก้อนเนี่ยมาขูดกันนะคะ ปรากฏว่าหินที่อ่อนกว่าจะมีรอยขีดข่วนมากกว่าหินที่มีลักษณะที่เป็นก้อนแข็งกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมด้านล่างกันนะคะ จากการใช้หินขูดกัน เรียงลำดับก้อนหินตามความแข็งจากน้อยไปมากจะได้อย่างไรนะคะ ผลจะปรากฏดังนี้ หินก้อนที่สองมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่หนึ่ง หินก้อนที่หนึ่งมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่สาม และหินก้อนที่สามมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่สี่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่สอง จากการใช้เครื่องมือทดสอบจะได้ผลดังตาราง ดังนี้ เด็กๆลอกตารางเลยนะคะ ลอกผลการทดลองตามตารางเลยค่ะ หินหมายเลขหนึ่ง เมื่อเรา นำหินมาขูดด้วยเหรียญหรือว่าลวดทองแดงนะคะ ปรากฏว่าหินก้อนที่หนึ่งนั้นเป็นรอยค่ะ ส่วนหินก้อนที่สองไม่เป็นรอย หินก้อนที่สามเป็นรอย และหินก้อนที่สี่เป็นรอย ดังนั้นหินที่ไม่เป็นรอยจะมีความแข็งมากกว่าหินที่ เมื่อขูดแล้วเป็นรอยนะคะ ดังนั้นหินก้อนที่สองจึงแข็งที่สุดค่ะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ข้อที่หนึ่ง วิธีการใช้หินขูดกันเพื่อทดสอบความแข็ง สามารถบอกความแตกต่างของความแข็งของหินได้ชัดเจนเพียงใด คำตอบก็คือ หินที่มีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดก็จะไม่เป็นรอยนั่นเองค่ะ เด็กๆเลือกคำอ่า เขียนคำตอบตามคุณครูตองลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ การลำดับความแข็งของก้อนหินที่เรียงจากน้อยไปมาก โดยวิธีการใช้หินขูดกันเอง กับการใช้เครื่องมือทดสอบ ได้ผลเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือ ได้ผลเหมือนกันค่ะ คือหินก้อนที่สองเนี่ยมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่หนึ่ง หินก้อนที่หนึ่งมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่สาม และหินก้อนที่สามมีความแข็งมากกว่าหินก้อนที่สี่นั่นเอง ข้อที่สาม เราจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ การทำกิจกรรมในครั้งนี้สามารถสรุปผลได้ว่าอย่างไร หินต่างชนิดกันมีความแข็งต่างกันค่ะ วิธีการตรวจสอบความแข็งของหินทำได้โดยใช้หินขูดกันเองและใช้เครื่องมือทดสอบค่ะ และสุดท้ายข้อที่สี่ นักเรียนคิดว่าความแข็งของหินแต่ละชนิดมีความสัมพันธ์กับลักษณะที่ปรากฏของหินหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือ หินที่มีความแข็งมากกว่าก็จะมีเนื้อหินที่แน่นกว่านั่นเองค่ะ เด็กๆลอกคำตอบลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามครบทั้งสี่ข้อแล้ว ทีนี้เราจะมาดู กิจกรรม ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ สำหรับในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้น จะให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งของใดทำจากหิน แล้วให้เด็กๆระบายสีในตัวอักษรสิ่งของที่ทำจากหินค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูรูปภาพสิคะว่าในสวนสาธารณะมีสิ่งของใดบ้างที่ทำจากหินนะคะ เมื่อเด็กๆทราบแล้วให้เด็กๆระบายสี ที่ตัวอักษรของสิ่งของนั้นๆได้เลยค่ะ ตอนนี้คุณครูให้เวลาเด็กๆหาสิ่งของที่ทำจากหินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ดูค่ะ คุณครูขอนับถอยหลังแล้วนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ สิ่งของที่ทำจากหินที่เด็กๆสังเกตกันนะคะ ปรากฏว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่า ตรงนี้เลยค่ะ ชอช้าง บ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำทำมาจากอิฐบล็อกนะคะ หิน เอาหินมาเรียงต่อๆกัน ต่อไปคือ ปูนปั้นค่ะ ก็ทำมาจากหิน ก้อนหินที่อยู่บนโต๊ะที่คุณพ่อนั่งอยู่ โต๊ะม้าหินอ่อน แล้วก็กำไลหินในข้อมือคุณแม่ค่ะ และสุดท้ายกำแพง เด็กๆตอบตามคุณครูตองเลยนะคะ คนไหนที่ทำผิดให้แก้ไขให้ถูกต้องค่ะ เมื่อเราระบายสีในตัวอักษรเสร็จแล้วในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อกันเลยในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดค่ะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ เรามาดูต่อในข้อที่ หนึ่งจุดสอง เราจะมาจัดกลุ่มหินตามขนาดโดยเขียนตัวอักษรลงไปในกลุ่มให้ถูกต้องค่ะ จากภาพในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีหินทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้เราจะเอาตัวอักษรเหล่านั้นมาแยกขนาดของหินว่าตัวอักษรไหนบ้างที่เป็นหินขนาดใหญ่และตัวอักษรใดบ้างที่เป็นหินขนาดเล็กค่ะ เด็กๆลองย้อนกลับไปดูในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วลองดูสิคะว่ามีตัวอักษรใดบ้างที่ใช้หินขนาดเล็ก และตัวอักษรใดบ้างที่ใช้หินขนาดใหญ่ในการก่อสร้างค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ หินขนาดใหญ่ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และชอช้างค่ะ ส่วนหินขนาดเล็กได้แก่ ฉอฉิ่งและซอโซ่ค่ะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าคนไหนตอบผิดให้แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตรูปภาพนะคะ น้องมะลิต้องการเปรียบเทียบความแข็งของหิน จึงนำแท่งไม้นะคะ มาขูดก้อนหินทั้งสี่ชนิด ได้ผลการทดสอบดังนี้ค่ะ หินชนิด A นะคะ ไม้เกิดรอย แท่งไม้เกิดรอยมาก หินชนิด B เกิดรอย มีเศษหินหลุดออกมาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ หิน ซี เมื่อนำแท่งไม้นะคะมาขูด หิน ซี เกิดรอยเล็กน้อย แท่งไม้เกิดรอยเล็กน้อย และหินสุดท้ายคือหิน ดี เมื่อนำแท่งไม้มาขูด ไม่เกิดรอยใดๆทั้งสิ้น แถมแท่งไม้ยังหักอีกด้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะ หลังจากที่น้องมาลีนะคะ ได้ทำการเปรียบเทียบความแข็งของก้อนหินทั้งสี่ชนิดนะคะ ก็จะมาตอบคำถามในข้อที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม สองจุดหนึ่ง หินใดมีความแข็งมากที่สุด เด็กๆคิดว่าหินชนิดใดคะ คำตอบก็คือ หินดีค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อมาลินำแท่งไม้เนี่ยไปขูดกับหินดีผลปรากฏว่าหินดีไม่เกิดรอยใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ แถมแท่งไม้ยังหักอีกด้วย ต่อมาข้อที่ สองจุดสอง ค่ะ หินใดมีความแข็งน้อยที่สุด คำตอบก็คือ หิน บี นั่นเอง เมื่อมาลินะคะนำแท่งไม้ไปขูดกับหิน บี ผลปรากฏว่าหิน บี เนี่ยเกิดรอย แล้วก็มีเศษหินหลุดออกมานะคะ แสดงว่าหิน บี เนี่ยมีความแข็งน้อยที่สุดค่ะ และสุดท้ายข้อที่ สองจุดสาม เพราะเหตุใดเมื่อนำแท่งไม้ขูดกับหิน A แท่งไม้เกิดรอยมาก และเมื่อนำแท่งไม้ขูดกับหิน D แท่งไม้หัก เพราะอะไรคะ ทำไมแท่งไม้ถึงเกิดรอย แล้วพอเอาไปขูดกับหินดี แท่งไม้กลับหักซะงั้น คำตอบก็คือ หิน A และหิน D มีความแข็งมากกว่าไม้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบคำถามได้ถูกทุกข้อหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครตอบไม่ถูกนะคะ ให้ทำการแก้ไข แล้วก็เขียนใหม่ให้ถูกต้องด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูมีงานให้เด็กๆได้ทำค่ะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สอง หน้าที่ สองร้อย และหน้าที่ สองร้อยหนึ่ง นะคะ คุณครูมีแบบทดสอบ แบบสอบปรนัย มีทั้งหมด สิบ ข้อให้เด็กๆได้ทำค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำครบทั้ง สิบ ข้อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมนะว่า แบบฝึกหัดแบบสอบปรนัยทั้ง สิบ ข้อเนี่ย เด็กๆจะต้องทำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลย แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ในท้ายบทนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบสอบปรนัยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึงหน้าที่ สองร้อยหนึ่ง กันค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบสอบปรนัยทั้ง สิบ ข้อ มีเด็กๆคนไหนทำถูกครบทั้ง สิบ ข้อหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครทำถูกนะคะ แสดงว่าเด็กๆมีความเข้าใจในเรื่องของหินในธรรมชาตินะคะ แต่เด็กๆคนไหนที่ทำไม่ถูกทั้ง สิบ ข้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถทบทวนแล้วก็แก้ไขข้อที่ผิดให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ไปอ่านในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด และหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ในเรื่องของหินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน แบบทดสอบแบบสอบปลายภาคนะคะ ปลายภาคนี้คุณครูตองออกข้อสอบในหน่วยที่ เจ็ด และหน่วยที่ แปด อย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วก็มาทำข้อสอบกันในการสอบปลายภาค ขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูตองลาไปก่อน สวัสดีค่ะ